ก่อนที่ทุกอย่างจะเลือนหายไปพร้อมกับความจำของฉัน ฉันมีบางอย่างอยากจะจดบันทึกเอาไว้ ถึงแม้ตอนนั้นฉันอาจจะลืมแม้กระทั่งการสะกดคำ แต่ก็หวังว่าวันหนึ่งที่ลูกหลานได้อ่าน เขาจะเข้าใจว่าฉันรักพวกเขามากแค่ไหน ชีวิตฉันถูกทดสอบเยอะ สะเราะเสียตอนคลอดมีซาน แถมมีซานยังมาเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วแต่กำเนิดอีก ฉันมืดแปดด้านจริงๆ ไม่มีแม้ญาติฝั่งไหนยื่นมือเข้ามาช่วยสักคน ในที่สุด ฉันเลยต้องทำเรื่องเลวๆ เพื่อหาเงินมาผ่าตัดให้มีซาน คิดอย่างเดียวว่าลูกต้องรอดให้ได้ ตอนแรกกะจะส่งยาแค่ครั้งสองครั้ง แต่วงการเนี่ยเข้าแล้วมันออกยากจริงๆ
เฮ้ยหยุด